กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะโอ้เห็นเข็มฉีดยาแล้วกลัวน่ะ
ครับ โอ้ยแม่พูดถึงเรื่องโควิดปุ๊บฉีดวัคซีนเลยใช่ไหม
วัคซ
วัคีซีนเข็มใหญ่มาก
น เข็มใหญ่มากเลยค่ะเข็มหัวทู่ๆนะ
เนี่ย มีแล้วก็มีคนถามแม่นะ
ว่า
แม่ชอบดูอะไรในโทรศัพท์จังเล
อ๋อแม่ดูเป็นพวกอันนี้เป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรม
ย วันนั้นทำอะไรคุณแม่
เป็นวัฒนธรรมข้ามชาติ
เช่น
การไหว้การกินอาหารบางชาติเขาชอบกินฮอทดอก
อ่า อ่า
บางชาติเขาชอบกินไส้กรอกเยอรมัน
น่านแม่ชอบกินแบบไหน
ได้หมดค่ะได้หมดแม่กินแล้วอิ่มท้องแล้วก็กินไปเถอะค่ะ
ไม่เลือกเลยเหรอ
เอาเลือกแล้วเลือกว่าเลือกที่จะไม่เลือก
อืม
นะคะ
<laughs> อันนี้ดีนะเลือกที่จะไม่เลือกนะฮะ
ค่ะต่อค่ะ
เราไปดูเรื่องของอาการโควิดต่างๆของคนในวงการบันเทิงบ้างคุณแม่ครับเริ่มต้นที่เมื่อวานนี้เราก็พูดไปแล้วเรื่องของอาต้อยเศรษฐานั่นเองนะฮะหลังจากที่ครอบครัวศิระฉายาเองมีการติดโควิดกันทั้งหมดเลยนะฮะล่าสุดเดี๋ยวเมื่อวานนี้เองนะครับคุณอีฟพุทธิดาเองก็ได้มีการโพสต์คลิปผ่าน Instargram ส่วนตัวนะครับบอกว่ามีการอัปเดตอาการของลูกชายคือน้องมีบุญนะฮะแล้วก็คุณพ่อคืออาต้อยเศรษฐานะฮะก็บอกว่าตอนนี้อีฟเนี่ยตอนนี้ยังมีอาการไอเล็กๆอยู่ไม่มีไข้แล้ว
ฮะ อุ้ย
ส่วนน้องมีบุญเนี่ย
ไอเล็กๆเหมือนคนในห้องนั้นปะ
ไอเล็กๆอันนี้ไม่เล็กนะแม่
อันนี้ไอแห้งเลยนะ
อันนี้ไอแห้งเป็นโควิดนะ
ไอแบบน่ากลัวบ้าวัณโรค
<laughs> คุณอีฟบอกว่าเนี่ยนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีไข้แล้วแล้วก็ยังไอเล็กน้อยนะครับส่วนน้องมีบุญลูกชายเองก็นะไม่มีไข้แล้วเล่นได้ปกติทานอาหารได้แต่ว่ามีอาการท้องเสียเล็กน้อยครับส่วนคุณพ่อเองเนี่ยคืออาต้อยเศรษฐาเนี่ยนะครับคุณหมอโทรมาแจ้งว่าอาการคุณพ่อตอนนี้อาการที่มีลงปอดพบว่ามีรอยที่ปอดด้านล่างขวาเนี่ยขนาดของรอยเห็นจากการCT
<laughs> ค่ะ
สแกนเนี่ยนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆประมาณ3เซนติเมตรเล็กๆนะฮะ
ค่ะ
ก็โชคดีที่คุณหมอเนี่ยให้ยาเร็วคุณหมอก็แจ้งว่าให้ยาต้านค่อนข้างเร็วนะครับคุณพ่อได้รับพลาสมาด้วยวันที่ไปถึงเลยพอแจ้งรู้ปุ๊บก็ไปให้ยาเลยทันทีก็เหมือนได้ไวนะฮะก็ยังอยู่ในอาการที่ดีตอนนี้นะยังไม่มีอะไรที่น่าผลกระทบอะไรสักเท่าไหร่กับเชื้อมะเร็งที่เป็นอยู่ตอนนี้ระยะ4
ค่ะ ฮะ ฮะ แต่ ล่าสุดนี่ล่าสุดเลยนะ
ครับ ล่าสุดครับ
เขาบอกว่านักแสดงอาวุโสนะฮะอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะฮะได้เข้าโรงพยาบาลนะเพื่อเข้าการรักษาหลังจากตรวจพบว่าติดโควิด
อืม
-19 นะฮะซึ่งทางน้องอีฟนี่นะฮะ ลูกสาวได้อัดคลิปนะฮะก็บอกว่าอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อให้ทุกคนได้ทราบนะฮะคุณหมอแจ้งว่าล่าสุดนี้นะฮะก็คือล่ากว่านี้นะฮะ
อืม
เชื้อลงปอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่คุณหมอก็ได้ให้ยาต้านนะฮะแล้วก็พยายามเร่งดูแลนะฮะแล้วก็ล่าของล่าสุดนะวันที่ 21 นี้นะฮะเมษายนนะฮะทาง
ครับ อ่า มีมาอีก อ่า
Facebook Fanpage นะฮะของเขาเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพนะฮะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะฮะพระราชทานแจกันดอกไม้และก็กระเช้าเข้าเยี่ยมพระราชทานนะฮะเยี่ยมอาการป่วยของข้าพระพุทธเจ้านะเศรษฐาศิระฉายาและก็ครอบครัวโดยระบุข้อความในโพสต์ว่าข้าพระพุทธเจ้าในนามของเศรษฐาศิระฉายาและก็ครอบครัวรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ อืม ครับ
เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้า ของเยี่ยมพระราชทานในครั้งนี้
อืม
ข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัว จะเทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ
อันนี้ขออาต้อยแล้วกันนะครับเราไปดูอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมครับน้องดิสนีย์นะเอ็กซเรย์ปอดเริ่มมีฝ้าสีขาวนะครับหมอก็ให้ยาต้านไวรัสและเช่นเดียวกันครับก็คือ
ฮะ ฮะ
คุณอุ้ม ลักขณาเองก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของคนในวงการบันเทิงนะครับที่ได้รับการติดเชื้อโควิด -19 ก็เป็นลูกของคุณอุ้ม ลักขณานี่แหละที่กำลังรักษาตัวอยู่ในขณะนี้ต่อมาเนี่ยน้องดิสนีย์ลูกสาวของคุณอุ้มเองก็ทราบผลว่ามีการติดเชื้อโควิด
ฮะ
-19 ครับก็ได้ไปรักษาตัวอยู่กับคุณแม่อุ้มทันทีเลยซึ่งล่าสุดคุณอุ้มก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของลูกสาวสุดที่รักบอกว่าหลังจากที่เข้ารับการรักษาเนี่ยเป็นวันที่
ค่ะ
6 แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเมื่อเอ็กซเรย์แล้วพบว่าน้องดิสนีย์เริ่มมีฝ้าขาวๆที่ปอดเล็กน้อยเริ่มเป็นปอดบวมครับแต่หมอบอกว่ายังไม่น่ากังวลมากยังต้องคอยวัดออกซิเจนในเลือดตลอดทุก
ฮะ
4 ชั่วโมงครับแล้วก็ให้ยาต้านไวรัสฆ่าเชื้อ
ค่ะ
รวมถึงยาแก้ให้กับน้องด้วยแต่ว่าตอนนี้น้องไม่มีไข้ครับเล่นได้กินได้แถมกินยาได้เก่งด้วยถือว่ายังโอเคครับตามที่อุ้มได้มีการโพสต์คลิปไปใน
ฮะ
Instagram นั่นเองนะฮะก็ไม่ได้อาการหนักแต่ว่าภายในก็ยังมีการเอ็กซเรย์ยังพบฝ้าสีขาวอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นอาการปอดบวมแต่ว่า
ค่ะ อืม
ฟังจากหมอแล้วหมอก็บอกว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ควบคุมดูแลได้นะฮะ
ค่ะ นะคะอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
ยังมีคนหนึ่งเรื่องของโควิด
ใครคะ
-19 เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เกิดจากการติดเชื้อป่วยแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็คือป้าเปิ้ลเนี่ย
รู้จักไหม
เคยเห็นในโฆษณาคุณแม่เป็นนักแสดงโฆษณาที่
โฆษณาถ้า ลูกเรียนไม่เก่งเดี๋ยวให้ลูกป้าช่วยติวให้นะสตง stat เนี่ยอุ้ยตายแล้วแกไปแล้วเนาะป้าเปิ้ล
นั่นนะครับนักแสดงโฆษณาเสียชีวิตแบบฉับพลันนะฮะจากโควิด -19 เนี่ยถ้าหลายคนดูโฆษณาก็
ถ้าแกแต่งอย่างนี้แกเป็นป้าไม่ได้นะถ้าแกแต่งอย่างนี้แต่ว่าโฆษณาเขาแต่งให้คุณเขาครับพี่เปิ้ลเนี่ยดูแก่ไป นะฮะแต่จริงๆแล้วแกไม่ได้ดูแก่นะแกก็ยังน่าจะประมาณ40อยู่เฉยๆนะพี่แต่ว่าถ้าประมาณ 40นะ
ครับ ก็คือหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาในโฆษณาเนี่ยนะครับเพราะว่าเปิ้ลเองก็เคยฝากผลงานไว้มากมายเสียชีวิตแล้วจากโควิด
เออฮะ
-19 ครับหลังเข้ารับการรักษา
แกเล่นโฆษณาตลกนะเออแกเล่นโฆษณาเก่งคนเนี้ย
แต่ว่ารับการรักษาเนี่ยไม่นานนะคุณแม่
ฮะ
โดยตรวจรอบแรกไม่พบเชื้อมาพบเชื้อหลังตรวจครั้งที่2ก่อนอาการมันทรุดหนักเพียงแค่8วันเองคุณแม่
เออ แกมีปัญหา
แล้วก็เสียชีวิต
เรื่องโรคแทรกซ้อนแน่เลยเพราะว่าแกอ้วนไงแกอ้วนไงเออ
เพราะว่าบอกว่าเหมือนว่าเป็นการแบบ คือมันก็เสียชีวิตไวอ่ะ
อู้เสียดายเนาะคนเล่นโฆษณาเก่งๆไปแล้วดูดิ
ใช่ หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับป้าเปิ้ล
แกเล่นโฆษณาเยอะนะฮะ
เล่นหลายหลายตัวนะคุณแม่นะเล่นหลายบทบาทด้วย
หลายตัวค่ะ เล่นหลายบทบาทเล่น
แล้วก็น่ารักตลกด้วย
ตัวล่าสุดเนี่ยที่พี่เต๋าจำได้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวลอกสิวเซียนเนี่ยนะฮะ ตัวหนึ่งนะแกเล่นดีมากแล้วก็ตัวนี้ก็เรื่องของการ
อันนี้ประกัน
ประกันชีวิตนะฮะไปเช่าเพชรมาใช่ไหมแล้วก็ต้องวิ่งให้คืนไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับ <laughs> แกเล่นแต่บทตลกนะเสียดายนะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยเราจะไม่เห็นคนที่เล่นโฆษณา
ครับนั่นแหละ
โฆษณาสนุกสนุกมาให้เราได้ชมแล้วก็แกจะจากไปตลอดไปวงการโฆษณา วงการภาพยนตร์
ครับ
แล้วก็วงการเอเจนซี่ตอนนี้ติดกันหนักนะคะ
ครับ
ติดกันหนักโดยเฉพาะวงการโฆษณา
เยอะเลย อืม
เด็กที่ไป cast งานติดโควิดกันหมดแล้วค่ะ
สนั่นเลย
สนั่นแล้วค่ะแล้วก็ต้องกักตัวกันหมดเลยน้องๆหน้าตาหล่อๆทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ติดโควิดกันหมดแล้วเพราะว่าเวลาไป
ครับ
cast เนี่ยมันต้องเอาแมสออกพอเอาแมสออกผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับติดกันหมดเลย
อืม เขาก็ต้องถามสอบถามโน่นนี่นั่นให้แสดงอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแคสใช่ไหมแม่
ถูกต้องแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็แพร่กันอยู่ในห้องมันเป็นห้องแอร์
เออ ครับ
ติดกันสนั่นเลยโดยเฉพาะวงการโฆษณาในเมืองไทยติดหนักมากค่ะ
ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับป้าเปิ้ลด้วยนะครับก็เป็นนักแสดงโฆษณาอีกหนึ่งคนที่หลายคนก็รู้จักแล้วก็คนในวงการบันเทิงก็นะให้ความเคารพกันกับป้าเปิ้ลนะเก่งด้วยนะครับ
ฮะ เสียดาย เล่นมานานแล้ว เล่นนานมากแล้ว
หลายตัวเลยนะฮะก็
เล่นมานานมากแล้ว
รู้สึกใจหายหลายคนก็ใจหายเหมือนกันว่าโอ้โหไปไวมากนะครับไปไวจริงๆ8วันเองเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำหนักแกเยอะไงแล้วแกบอกพี่เต๋าเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าตรวจครั้งแรกอย่าเพิ่งดีใจ
อืม อืม
ครั้งสองอย่าเพิ่งดีใจมึงรอ5 ครั้ง
อืม
100% คือ5 ครั้งสิงคโปร์99 ครั้งจนรู้ว่าตัวเองติดโควิดอ่ะ
อืม
แย่ก็จนจมูกพังอ่ะ
อืม นั่นแหละนะฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้เชื้อมันอ่ะมันอ่อนแต่ว่าไม่แสดงอาการ
ครับ ไม่แสดงอาการแต่อยู่ในการฟักตัวในร่างกายนานอืม
มาจากสายพันธุ์อังกฤษเขาบอกมาจากฝั่งปอยเปต
ใช่ครับ อืมแต่พันธุ์อังกฤษแต่มาจากทางปอยเปต
โดยบีไฮโซเนี่ยไปเล่นที่บ่อนคาสิโน
อ่าฮะ
แล้วก็เดินผ่านเส้นทางธรรมชาติเข้ามาในเมืองไทย
ครับผม
แล้วก็เอาสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเข้ามาเพราะเมืองไทยไม่มีสายพันธุ์อังกฤษมันจะมีสายพันธุ์ธรรมดา
เข้ามาเลย อือฮึ
สายพันธุ์แรก
อืม
เพราะว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันระบาดที่ศรีหนุวิลแล้วก็แถวปอยเปตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเอามาจากแล้วก็เพาะดูแล้วว่าใช่ตัวเดียวกันที่มาจากตรงนั้นด้วย
ครับ ก็เป๊ะเลย
ก็เป๊ะเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนที่ข้ามฝั่งอาจจะช่องทางธรรมชาติแล้วก็ข้ามกลับเข้ามาในเมืองไทย
อืม
นะฮะล่าสุดเห็นเขาบอกประกาศแล้วนี่ห้ามคนไทยเข้าไปในฝั่งปอยเปตนะคะแต่ฝั่งปอยเปตก็ข้ามมาฝั่งไทยฉ่ำมากเลย
อืม อืมก็ยังข้ามมาอยู่
ข้ามมาหมายความว่าเขาข้ามมาตรงตลาดโรงเกลือเขาไม่ได้ข้ามไปตรงไหนมาขายของ
มาขายของ ใช่
เขาต้องระมัดระวังกันนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกไว้นะฮะ
ครับ อืม
กระดาษผ้าแมสทุกอย่างนะฮะ face
ป้องกันดีๆการ์ดอย่าตก
shield นะขนาดแถวนั้นร้อนนะเห็นไหมแถวนั้นร้อนมากนะฮะ
ครับ อืม
แต่เขาไม่ได้เป็นทุกคนนะคะเป็นบางคนนะฮะคนไทยก็เหมือนกันคนไทยก็ไม่ได้เป็นทุกคนเป็นบางคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ใช่ครับ
บางทีกลัวจนเกินเหตุไปก็เห็นใจแต่เราก็ต้องกลัวนะฮะ
ครับ
พอเป็นขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกันต้องหยุดงานไป14 วันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ามีข่าวของใคร
เรื่องของคุณนนทนนท์ตอนนี้อาการโควิด -19 ก็น่าจะหนักเพราะว่าตอนนี้เชื้อลงปอดเช่นเดียวกันนะ
ลงปอดเหมือนกันนะคะรายละเอียดเป็นไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ใช่ครับ ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ